Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาพิเศษมากๆ เลขไมล์วิ่งน้อยด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ เก๋แนะนำคันนี้เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับเจ้าแจ๊สตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มเดิมแน่นอนค่ะ นี่เลยห้องด้านในนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ใหม่ๆ สะอาดสะอาดเบาะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยคุ้มแน่นอนกับเจ้า Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส คันนี้ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ นี่เลยเบาะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถใหม่ๆ แบบนี้เลยนะ กับรถปีปี สิบเก้า เท่านั้นเองนะคะ รถไมล์วิ่งน้อยมากๆกับแจ๊สคันนี้นะ สวยคุ้มเดิมแน่นอนค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ ทักเก๋มาได้นะคะ บอกได้เลยคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานแน่นอนค่ะ